โสดสู่สาง ฟังเรื่องพาเดียงก่อนสุนทรวาทมวลนักปราชญ์จากพี่น้องให้ฟังขอต่อแถลง ฟังให้ดีจังสิแกงปัญญาเกิดสมองใจ ฟัง ฟังไปนี่ท่านทำพระเวทชารุกอ้าง เปลี่ยนแนวทางทำให้ดำเนินไปได้ถูกสองเชิญพ่อแม่พี่น้องให้ต้องทวนสู่กระบวน จังว่าถูกสิ่งล้วนมีตั้งแต่ใจงามมาทำตามของธรรมในกอบุญนั้นคุณแก้วนะนับมาดีดีแล้วได้เห็นแดนแสนประเสริฐเกิดได้มาพบพ่อได้เห็นขอพระพระธรรม นะความรู้สึกนึกล้ำได้เดิมดำนั้นคำสอนน่าสะอ่อนมุทนาวาสนารอบเท่าทานนะทีละทานนั้นสมสารตามทางพุทธศาสตร์พระโอวาทของพระพุทธเจ้ารอบเข้าทานเทศนา ว่าสัพพะปาปัสสะอาการนังโอ้ยการหมดทำตัวสาสัพพสิ่งบัตถี กุศลสูจะสัมปทาทำจะดีไงปากูดกว่ากุศลในสมสางสาจิตตาปาริโยทัปนังทำจิตใจไงมันว่างมาโนในใส่พองสามอย่างนี้พระพุทธต้องสอนว่าตลอดกาล พุทธศาสนิกขังเฮาทางนั้นทางลายยิ่งและชายเจ้าพุทธพระพุทธตามงามเลวคุณพระใจสังแก้วประนมกวางกุมกาบบาปที่บ่ได้ของสิพันตอนแต่สิ่งดี จังว่าในเมื่อนี้ได้ฟังเทศชาดอกอาตมา สิสาธุเทศนาจะสอนกันที่สิบนั้นความขวัญเวสสันดรมาทาเทศประกาศอันแก่อีสานและนั้นเอ้ยเสียง ผู้อยากฟังต่อเนื่องติดตามเรื่องให้ฟังฉันเชิญท่านฟังสักกะบันบอนเพลินแฝงลาง พระเวทธรรมท่านสร้างบารมีจุนโลกวันจอมสวรรค์ได้หูแก้ง แห่งสร้างส่วนกุศ นจอมสวรรค์ในหูแจ้งแห่งสร้างส่วนกุศลเกือบเสียเตรียมเพียงล้นเกือบสีเตรียมเพียงล้นสุดยอดบารมีหากได้ทานไว้สี่ส่วนเสียเต็มดอกเกลือล้นนะควรเอาตนเพียงลางไปขอนางไว้ไรก่อนผู้อื่นขอสิเดือดร้อนนั่นเครื่องหอนบัดอยู่ไพ มีมาเทอยู่ใกล้อุปถากที่เต็มผลบัดนี้หมุนเวียนบุญสิกว่าบุญคุณแก้วนะอุปสรรคกเบิดแล้วกำเวทเสเวนทางเรื่องต่างๆสิโลลวงเลี้ยวหายสิภัย เราบ่ซอยบัดนี้สิถึงที่อับฟังขวาสิบีเกทางสาไปกะของสิ้นจินตนาแต่เพียงนั้นหันพระกายจืดปืนหอทะยันยันยันไทยไทยว่าดวนลงนะพ่อแต่อดที่สวงนั้นดองไปมาพานแปลงเป็นพระมราจารย์เข้าสู่อาสมกวางนะไปถึงดวงไม้แก้วประนมก่อนกะทานพระเวทธรรมว่าทานดอกมาแท่ดอกเจใส ความประสงค์ตั้งไว้อันใดเนี่ยจังเวหามคำผู้พาบุรุษทางกะคงสิมีเรื่องเสียงคำเป็นคุณขอขอมาจีเจ้าวริศองค์พระเวทแต่นางเกือเลี้ยวเสือเบิ่งมาทิม สบายใจ เกิดทันทีมาจีเอ้ยแถลงขานขอพระองค์จงเข้าทางอย่างสบายอยากเครื่องงอนนะมาจีจนไล่บ้านภูมิสถานกะขอพิษมอบเชื้อเวอีกให้แก่ไอ้สิไม้มงลุงสนองชีวิตของม่อมน้องแล้วแต่พี่สิบันชานเคยสัญญาด้วยใจจริงลูกผู้หญิง กะสักเสื่อมยินเสียงเงียทาแรงต่างพระไทยบ้านนั้นซอยคืนเมียควรยืนม่อมน้องที่ใช้ต้องขอบพระไทย นี่จังงานที่นี่ได้เงียประเสริฐกันยานี้เขาสร้างดีเจ้าสร้างดีเหลือเกินผู้อยู่บนนั้นภูมิพื้นนะโอ้พี่ชายนี่ตันตื่นบ่เห็นคำสิตันต่อเอาละน้องน้องลางให้เรื่องลางซื่นบานองค์พระเวทก้าวต้านให้พามทานสบายใจเท่าสิทานบัวไข่เอ้ยนิ่งมาสีสีแก้วจับเมื่อพระมาแล้วจากความงามที่ทานก้าวนะ จางว่าสั่ง นะทุ โอ้ย ฟุ้งเทพพระทอนเท้าแอนโอโกสุตุนนะข้าต้องการพันคนโอข้าแองแกงกันดานจึงในข้างรักยอดเสด็จนวลลง ขอให้พองคุยไทยเป็นพญานันการก่อขอให้ได้พบพ่อในพันกวางบวงสบาย ตอนนั้นทุกเหตุท้ายนั้นกำไฟมาพังภูมิสถานพระไรในวันไหวดินฟ้าให้สิโมทนานอมสาธุการ นั้นโยยืนชนละท่าภาคคืนกระแสคืนละลอกน้อง พาโยมุนพัดตองเวหาดประกายแสงสีทองแยงยังบนเลิศวิไลใส่จำพระเห็นท่าผู้แปลงร่างกาพานั้นเคลื่อนที่ลอดสาสีนั้นก็ตั้งสามครั้งกะไว้คืนหอทยันจะเคลื่อนขึ้นเทศเป็นองค์อินพินภาวะละกายลงต่อพระองค์แล้วตัดเบา นะว่าดูราสันนอนเจ้านะเจสีให้ฟังพอขอให้รับมีเงามาสิเจ้านั้นตั้งพื้นพอได้ลงมาสู่พื้นขวาอยากซอยพระผู้บานบำเพ็ญบารมีทานให้เปี่ยมเต็มเติมตัง สมความหวังพระองค์แล้วเมื่อสุเนให้ท่านขอดยอดนิพพานดันที่ตั้งกะวังได้ดอกเนนอนต่อแต่นี้ยาสิท่านกำกวนมาเสือนาให้ไปไปมีแล้วได้ประสงค์มาพอสิท่านพอสิทำมีสมแมงกุศลแห่งเจ้าคำสอนสิไหวพอให้สมมาตรองพระบาทที่เงาฟังเบาซื่นพระไทย เวสสันดรก็จึงได้ขอพรแปดประการสมข้อที่หนึ่งขอให้องค์บอลูเมตตารอกขึ้นบ้าน สองสงสารผู้กำของถูกจำจองนี่ปลดปล่อยสามในซอยผู้ยากให้เขาได้อยู่เย็นข้อที่สี่ให้ห่างเว้นอำนาจเด่นกฤษณาให้พอใจพันละยาม วิ่งมาถือคนเข้า ของาสององเงากันหาทะเลลาดให้ได้ของประสาทสันวัดสายังอยู่ยื ข้อที่หกให้ฝนตกสู่เพื่อนเป็นแก้วจริงเจ็ดประการประชาบันพอเพียงบ่ขาดเขินงดใจ ข้อเจ็ดในพระข้างล้วนของทั้งมวลนี้มากข้อแปดหากว่ามวยให้เมืองป่าสู่สวรรค์ต่อจากนั้นให้มาเกิดเป็นคุณสำเร็จผลโพธิญาณสู่สถานนิพพานแก้วพระเห็นทรงฟังแล้วกล่าวไว้พรนี้สมดังกาบสว่างปราสาทแก้วสถานห้องแห่งพระองค์สากบันกะไว้คงขันลงบาทนิธิตาสี่สิบสามพระคาถาสิไว้ลงปงเรื่องจบสำเนียงแต่เพียงนี้เอวังเทไว้นี่ก่อนเสาพักก่อนเพียงตอนนี้พวันคอย นะ ที่ไว้ลองสิปองไว้ นะก่อนกาย โอ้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  นอ